ไม่จบ
เล่นต่อ
เล่นต่อ
ฟลุกยังมีโพสต์ต่อเลย
ต่ออีก
สั้นๆ ง่ายๆ
แม่กูขอแต่กูขอทิ้งท้ายตกลงไอ้ขอทิ้งท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่แม่ขอหรือเปล่าหรือแม่ขออย่าทิ้งท้าย
เออหรือขอเอง เออ ใครขอแม่ขอหรือลูกขอ
แม่กูขอแต่กูขอทิ้งท้ายว่า
กูไม่กลัวมึง ไอ้เจ ใครอะ
ก็ไอ้แจ๊คแหละ
เอาเหรอ ไม่ใช่เจเจตเรียนใดๆนะ เป็นนี่ใช่ไหม
ไม่หยุดไม่จบ
อืม
ในโซเชียลมีเดียมีปฏิบัติการ ไอ โอ สู้กับ ไอ โอ
ของบิ๊กแจ๊สอืม
โอเค เขาเชื่อกันว่าเป็น ไอ โอ ของทางฝั่งบ้านใหญ่ธัญญะ
เออ
ทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วก็ส่งขึ้นโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ใช่ค่ะ โพสต์เลย
ส่งขึ้นโซเชียลมีเดีย
เป็นภาพและข้อความดังนี้
ส่งขึ้นโซเชียลมีเดียส่งขึ้นโซเชียลมีเดีย
เป็นภาพ นะคะ แล้วก็มีข้อความดังต่อไปนี้ ชาวธัญบุรีรั่นต่อให้เป็นกุ้ยทั้งครอบครัว ก็จะเลือกรักเหมือนเดิม
ไอ้อย่างเงี้ยมันท้าทายกันชัดๆเลย
ท้าทายมาก
คือภาพเป็นภาพของทางบ้านเลยนะและจงใจนะเอาภาพ
อืม
นายกเบี้ยว
ลูกพีช
ภาพแม่น้ำอ้อยซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่
แม่น้ำอ้อย อืม ชนะเลือกตั้งนะ
ที่ขึ้นมาแทนนายกเบี้ยว
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ก็เลือกเอาภาพหน้าของลูกพีช คนสร้างวีรกรรมบนทางด่วนมาประกอบอยู่ในอินโฟกราฟิกชิ้นนี้
อืม แล้วก็ดูข้อความดิ ต่อให้เป็นกุ้ยทั้งครอบครัวก็จะเลือก
โอ้โห
รักเหมือนเดิม ประกาศแทนใจชาวจันทบุรีเลย
เมื่อวาน
อืม
นักข่าวก็ถามคุณสรวงศ์ในฐานะเลขาพรรคเพื่อไทย
อืม
ถามถึงพฤติการท้าทายสังคมเปิดหน้าท้าชกของสสฟลุ๊ค
ของสสฟลุก อืม
มันจะกระทบถึงพรรคไหม
อืม
สังคมเดือดนะ
อ่า
แล้วก็ลามปามถึงบิ๊กแจ๊สก็ด้วยนะ
อืม
ไปฟังคุณสรวงศ์ให้สัมภาษณ์ครับ
เชิญค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งก็คือเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เอาตรงๆก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ พรรคอาจจะจะต้องอาจจะต้องเรียกมาถามเหมือนกันนะครับในในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง ต้องโพสต์แบบนั้นนะครับ แต่ว่า ก็ติดตามข่าวอยู่นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นก็คงจะเป็นความอึดอัดของตัว ท่านสสเองนะครับว่า ต้องยอมรับว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมามันก็หนักสำหรับครอบครัวนะครับ ทั้งในเรื่องของโซเชียลมีเดียเองทั้งในเรื่องของ หลังจาก เลือกตั้งเสร็จก็ยังมีการพูดจา ที่ เหมือนกับดูถูกนะครับ ผู้ที่ไปลงคะแนนให้อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นความอัดอั้นส่วนตัว
นะโอเค
อ่ะฟังแล้วเป็นยังไง
นะเอา
คิดยังไง คิดกันเอง
ฟังไปฟังมาผมว่าคุณสรวงศ์ก็อุ้ม
ทั้งอุ้มทั้งป้องเลยเขาบอก
อุ้มฟลุกในทีนะ
อืม ใช่